น้องรักหยกเนี่ยเข้ามาตอนแรกๆก็ มีปัญหาครอบครัวมา แล้วก็ การเงินไม่ดี สภาพจิตใจเขาแย่
ชีวิตครอบครัวพังต้อง แคะกระปุกออมสินซึ่งเป็นตังเหรียญนะคะแล้วก็ซื้อข้าวกิน เราอยู่แบบนี้ไม่ได้ละ ไปตายเอาดาบหน้าแล้วกันอะไรเงี้ย คุณจะมีมากมีน้อยหรือจะไม่มีเลยอย่างน้อยเราก็ให้กำลังใจ อยากช่วยจริงๆเราแนะนำด้วยใจ แล้วด้วยหัวใจของเราที่เราอยากจะช่วยอยากจะเห็นชีวิตคนอื่นดีขึ้นเหมือนชีวิตเรา รักหยกนะคะกันประพัฒน์ทิพย์ชัตรวีค่ะเป็นเลขาท่านอาจารย์ไพโรจน์ลื่นวิชานะคะดูแลเกี่ยวกับการจองคิวเขียนผืนผ้ายันนะคะหรือว่าวัตถุมงคลต่างๆของท่านอาจารย์ไพโรจน์ลื่นวิชาค่ะ ตัวรักหยกเองเนี่ยเมื่อก่อนนะคะย้อนไป4 ปีที่แล้วนะคะเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งเราไม่เคยคิดเลยว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะได้มาอยู่ที่กรุงเทพมหานคร4 ปีที่แล้วเนี่ย รักหยกเองเรียนจบมานะคะก็ได้แต่งงานมีครอบครัวเลย ก็คือไม่ได้ผ่านการ ทำงานหรือประสบการณ์ทำงานมานะคะมีครอบครัวมีลูกนะคะจน ชีวิตครอบครัว เดินมาถึงจุดหนึ่งซึ่งชีวิตครอบครัวพังถึงขนาดแบบว่า เงินซื้อข้าวกินนะคะแทบไม่มีนะคะต้อง แคะกระปุกออมสินซึ่งเป็นตังเหรียญนะคะแล้วก็ซื้อข้าวกิน ซึ่งตอนนั้นเราคิดว่าเราอยู่แบบนี้ไม่ได้ละ ลูกเราก็มีพ่อแม่เราก็มีก็เลยนะคะ ตัดสินใจออกจากบ้านมานะคะ ตอนนั้นคิดเสมอเลยนะคะว่า ไม่รู้จะทำไงแบบถอนหายใจนั่งคิดนอนคิดว่าอ่ะไม่เป็นไรไปตายเอาดาบหน้าแล้วกันนะเงินก็ไม่มีติดตัวนะเงินก็ไม่มีก็ ไปกู้เงินมานะคะกู้เงินมาเราก็ไม่ได้กู้แบบได้เยอะมากมายเลยก็กู้ได้มาจำนวนนึงประมาณ10,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยเพื่อที่จะเดินทางมาทำงานที่กรุงเทพ นะก็คือที่นี่สำนักงานมหายันรวย ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่เราได้ มารู้จักท่านอาจารย์ไพโรจน์ จากประสบการณ์ที่เข้ามาที่นี่เราก็ไม่ได้มีความเชื่อส่วนตัวว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีปาฏิหาริย์อะไรตอนนั้นเราไม่ได้เชื่อแล้วก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลง ของหลายๆท่านนะคะซึ่งเป็น คนที่มาบูชามหายันบางคนแบบ ชีวิตเปลี่ยน เป็นหน้ามือหลังมือมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเราก็เอ๊ะ มหายันอาจารย์ อยากจะเป็นเจ้าของบ้างเก็บเงินก้อนหนึ่งนะคะเก็บเงิน ก็ขอให้อาจารย์หนู ขอบูชายัน ให้อาจารย์ช่วยเขียนยันประจำตัวหนูให้หน่อย บูชายันมาเนี่ยมันก็เริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามาอะไรที่มันติดติดขัดขัดมันก็เริ่มคล่องตัว คนที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับเราก็เริ่ม ห่างออกไป แล้วก็มันก็ค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นจนอาจารย์เมตตาเรานะคะบอกว่าอ่ะเดี๋ยวมาช่วยเป็นสะพานบุญให้อาจารย์นะซึ่งอาจารย์เขียนยันทุกวันอยู่แล้วก็คือรับจองด้วยตัวเองไม่ได้อยู่แล้วก็คือต้องผ่านเลขา ก็เลยมีเมตตาอารักหยกมาช่วยอาจารย์ตรงนี้ละกัน ในความรู้สึกของหนูเองเนี่ยท่านอาจารย์มีความพิเศษมีพลังที่ดีมากๆเลยเรารู้สึกว่าอักขระพุทธคุณนะคะทุกๆอักขระเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มาแต่โบราณแล้วแต่ว่าหนูรู้สึกว่า พุทธคุณจากอักขระที่มีอยู่แล้วบวกกับบุญบารมีที่ท่านมีนะคะ ทุกครั้งที่ท่านเขียนยันเนี่ย จะส่งพลังจิตวิญญาณของท่าน เขียนสู่ปลายปากกาเขียนอักขระแต่ละตัวนะคะ ซึ่งหนูเชื่อว่าบวกกันแล้วมีความศักดิ์สิทธิ์นะคะซึ่งหนูเนี่ยถามว่าศรัทธาตอนนี้ศรัทธาแบบ 100% ศรัทธาด้วยหัวใจ เราด้วยความที่เราอะเคยอธิษฐานไว้ว่า ถ้าชีวิตเราดีขึ้น ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามนะคะเราอธิษฐานตลอดว่าเราจะส่งต่อสิ่งดีๆนี้ให้กับผู้อื่น เวลาเรามองเห็นแบบ แฟนเพจแบบชีวิตพี่ดีขึ้นมากเลยทำตามที่น้องรักหยกแนะนำมาชีวิตพี่ก็ค่อยเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นแค่นี้แบบ หัวใจมันฟูมาก บอกเลยว่าฟูมากมันแบบขนลุกแบบ ก็คือแบบถึงแบบเราไม่ได้มีเงินมากมายที่จะให้เขาแต่ว่าเราให้กำลังใจเราให้สิ่งดีๆเชื่อว่าอะเราให้สิ่งดีๆเขาด้วยหัวใจของเราซึ่งประสบการณ์ตรงของเราซึ่งเราบูชาแล้วเราดีขึ้น แล้วเราก็อยากจะให้คนอื่นดีขึ้นด้วย ทุกครั้งที่เราแนะนำบูชาแบบนี้การปฏิบัติแบบนี้อธิษฐานจิตแบบนี้ นะคะซึ่ง ผลกลับมาเนี่ย ก็คือเรามีความสุขที่เขาดีขึ้นกลับมาขอบคุณเราอะไรเงี้ยเราก็ดีใจแล้วนะคะดีใจแล้ว บางทีแฟนเพจมาบูชาเนี่ย มาแบบทั้งน้ำตาเลยแบบประมาณว่าเหมือนเราพูดอยู่ตอนนี้ว่าอดีตเราเป็นยังไงเราก็เล่าทั้งน้ำตา แฟนเพจมาบางคนแบบเล่าทั้งน้ำตาเราก็รู้สึกเลยได้ว่าถึงความทุกข์ที่เขามีเหมือนที่เราเคยเจอ บางทีก็ร้องไห้แบบเขาเราก็ได้แต่แนะนำว่าตอนนี้ พี่ยังไม่มีกำลังพาอธิษฐานจิตขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือที่นี่ปู่มเหสักแก้วทองใบพี่อธิษฐานจิตดีๆนะคะนึกถึงท่านอาจารย์ไพโรจน์พระอาจารย์ธรรมโชตินึกถึงปู่มเหสักแก้วทองใบอยากให้ท่านช่วยเรื่องอะไรเอาทีละเรื่อง นะคะตั้งจิตดีๆเอาทีละเรื่อง สำเร็จแล้วอยากจะมาร่วมบุญกับท่านอาจารย์อยากจะมาบูชายันหรืออยากจะมาบูชาวัตถุมงคลก็ได้ กำลังน้อยอาจจะบูชาเป็นอย่างอื่นไปก่อนก็ได้ตามกำลังที่เรา สามารถที่จะบูชาได้ บางคนมีโชคมีลาภบางคนขายของดีขึ้น บางคนครอบครัวกลับมารักกันบางทีมันมีอะไรที่แบบเป็นปาฏิหาริย์ที่เรา บางทีเราบูชาอยู่แล้วศรัทธาอยู่แล้วเรายังแบบเฮ้ยเป็นไปได้หรออะไรเงี้ยเป็นไปได้ด้วยหรออะไรเงี้ยซึ่ง ก็รู้สึกแบบรู้สึกดีรู้สึกแบบ มีความสุขทุกครั้งที่ได้ให้ ไม่ว่าจะเป็นผืนผ้ายันของอาจารย์หรือวัตถุมงคลของอาจารย์นะคะรักหยกก็ มีสะสมมีบูชาไว้หมดแล้วก็ด้วยประสบการณ์ที่เราพบเจอมาจริงๆในชีวิตเรานะคะเราสามารถพูดได้เต็มปากว่า เราบูชาแล้วเราเป็นยังไงเราสามารถส่งต่อสิ่งดีๆส่งต่อพลังส่งต่อความรู้สึกเนี้ย สู่แฟนเพจทุกๆคนสู่ทุกๆท่านที่สนใจที่อยากจะ มีชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งเราเป็นสะพานบุญตรงนี้ให้กับท่านอาจารย์ไพโรจน์ เราก็จะได้รับรู้ถึงปาฏิหาริย์ทุกๆท่านที่บูชาไปเกิดปาฏิหาริย์แบบนี้ ชีวิตดีขึ้นแบบนี้เราได้ยินแบบบ่อยมากๆได้ยินแบบทุกครั้งแล้วเรารู้สึกชื่นใจนะคะเราก็เลยมั่นใจว่า สิ่งที่เราบอกส่งต่อไม่ว่าคุณจะบูชาเป็นอะไรต่างๆของท่านอาจารย์เนี่ย เราสามารถพูดได้เต็มปากเพราะว่ามันเกิดขึ้นกับเราและคนรอบๆข้างเราที่เราได้แนะนำไป รักหยกมีวันนี้ได้ก็ด้วยพระคุณของท่านอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชานะคะแล้วก็แฟนเพจทุกๆท่านนะคะที่ให้การสนับสนุนมั่นใจเชื่อใจในตัวรักหยกนะคะให้รักหยกได้เป็นสะพานบุญนะคะส่งมอบสิ่งดีๆนำพาสิ่งดีๆความเฮงนะคะความสมบูรณ์พูนสุขความสุขกายสบายใจนะคะรักหยกก็ขอขอบคุณนะคะแฟนเพจทุกๆท่านเลยนะคะทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะที่ให้ความเชื่อใจไว้วางใจนะคะให้รักหยกเป็นสะพานบุญนะคะในการเช่าบูชายันไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลยันหลักพันยันหลักล้านนะคะซึ่งส่งมอบกันถึงมือแน่นอนจากท่านอาจารย์ไพโรจน์ของจริงค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
น้องรักหยกเนี่ยเข้ามาจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยก็3 ปี 4 ปีแล้ว มาตอนแรกๆก็สภาพจิตใจเขาแย่แต่น้องรักหยกเนี่ยเขาเป็นคนเก่งอยู่แล้วทีนี้ถ้าเกิดจิตใจเขา มีที่พึ่ง แล้วพึ่งแล้วเขาดีขึ้นเขาก็มีกำลังใจตอนหลังเนี่ยมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์เต็มที่แล้วก็ ชีวิตเขาดีขึ้น สภาพจิตใจดีขึ้นการเงินดีขึ้น ชีวิตเขาดีขึ้นแล้วก็ดีใจกับเขา ตอนนี้ก็มาเป็นสะพานบุญให้อาจารย์ เขาก็อยากให้คนที่เขารู้จักชีวิตเขาดีขึ้นแล้วเขาเจอใครเขาก็พยายามบอกเขาอยากให้ได้ดีอ่ะคือบางคนสนใจแล้วก็ติดต่ออาจารย์ไม่ได้นะก็ติดต่อน้องรักหยกได้เลยนะครับถือว่าเป็นเพจแท้ๆที่ดูแลการจับจองผืนมหายันรวยของอาจารย์นะครับ